สวัสดีค่ะมื้อนี้มาเจอกับออมอีกแล้วจ้ามื้อนี้ออมจะพามาอัปเดตเส้นทางเนาะค่ะ ถนน 226 จากตลาดบุ่งหวายจ้ะอำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ มื้อนี้ออมมายามแลงๆจ้ะพอดีมื้อนี้มีโอกาสพาแม่ไปหาหมอก็เลยได้มาอัปเดตเส้นทางเนาะจ้ะ ถนนที่อ้อมจะเลี้ยวซ้ายออกไปเนาะค่ะคือถนนหมายเลข226จ้ะ ออกจากตลาดบุ่งหวายจ้ะ พอดีมีการก่อสร้างเกาะกลางถนนคือเก่านั่นล่ะจ้ะอ้อมก็เลยจะมาอัปเดตเนาะ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ใดกำลังจะเดินทางเนาะค่ะจะได้ระมัดระวังเนาะค่ะ นี่เราออกจากตลาดบุ่งหวายแล้ว พอออกจากตลาดบุ่งหวายเนาะจ้ะเพิ่นก็จะมีร้านขายของเนาะค่ะนี่เป็นเครื่องจักสานอยู่ซ้ายมือจ้ะมีหลายร้านอยู่จ้ะ สามารถแวะชมแวะซื้อได้เลยจ้ะมีหลายอย่างเลยมีแคร่มีซุ้มไม้เนาะค่ะแล้วก็ด้านขวามือจ้ะจะเป็น สวนสาธารณะหนองหอจ้ะเป็นสวนออกกำลังกายเนาะจ้ะแล้วก็เดินทางกันต่อเลยจ้ะ พอเลยหนองหอไปเนาะจ้ะก็สิมีร้านอาหารด้านซ้ายมือค่ะจะเป็นร้านอาหารใหญ่เลยจ้ะจะนั่งในทุ่งนาจ้ะชื่อสุขใจแลนด์อุบลราชธานีจ้ะด้านซ้ายมือเนาะจ้ะแวะอุดหนุนได้เด้อจ้า ก็เดินทางกันต่อจ้า เดินทางต่อมาอีกสักพักเฮาก็จะฮอดบ้านดอนซาดจ้าบ้านดอนซาดนี่เพิ่นจะเป็นบ้านที่เฮ็ดแคร่เนาะค่ะเฮ็ดซุ้มไม้ไผ่แคร่ไม้ไผ่เนาะจ้ะนี่อยู่ทั้งสองข้างทางสังเกตได้ว่าจะมี ไอ้งานฝีมือเพิ่นเนาะค่ะ ตั้งไว้โชว์สามารถแวะอุดหนุนได้เลยจ้ะ เลยออกจากบ้านดอนซาดนิดนึงจ้ะ จะเป็นจุดที่สร้างเกาะกลางถนนจ้ะ นี่จุดนี้เลยจ้ะต้องชะลอความเร็วเด้อจ้ะเพราะว่าเลน2จะบีบมานะจ้ะนี่เบิ่งได้จากในคลิปเลยจ้ะ ก็ค่อยๆชะลอไปจ้ะก็จะแซงลำบากนะจ้ะ ออมเคยเดินทางช่วงกลางคืนเนาะจ้ะกับไฟแสงสว่างจะบ่ค่อยพอปานใดเด้อจ้ะ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเด้อจ้ะในการเดินทางเนาะ นี่ก็ค่อยๆขี่ ตามหลังกันไปเนาะจ้ะ บ่สามารถแซงได้เนาะแซงลำบาก ระยะทางก่อสร้างก็ยาวไป เลยสะพานแม่น้ำมูลจ้ะ ไปถึงบ้านท่าเจริญเลยจ้ะเดี๋ยวชมกันไปในคลิปเลยเนาะจ้ะ จุดโค้งนี่ก็ต้องระวังเด้อจ้ะ เพราะว่าก็มีการกินถนนเข้ามาหลายเติบนะจ้ะ นี่เขาเริ่มสร้างกันขึ้นมาแล้ว ก่อเป็นอิฐขึ้นมาแล้วนะจ้ะ การก่อสร้างเกาะกลางก็ลากยาวจนมาฮอดสะพานมูลเนาะจ้ะ ก็ข้ามสะพานมูลไปก็จะเป็นบ้านท่าเจริญจ้ะ จุดข้ามสะพานก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเด้อจ้า ถ้าจะแซงก็เลยออกจากสะพานจั่งสามารถแซงได้จ้ะ ถนนก็จั่งสิกว้างขึ้นจักหน่อยเนาะจ้ะ นี่ฮะมาฮอดจุดบ้านท่าเจริญจ้ะ ลากยาวไปเลยจ้ะ การก่อสร้างเกาะกลางเนาะจ้ะ ก็ยังมีส่วนเว้าส่วนโค้งอยู่นะจ้ะ การก่อสร้างก็ลากมาเสร็จตรงโรงน้ำแข็งจ้ะ เดี๋ยวเราก็เดินทางต่อ เดินทางต่อด้านหน้าก็ซ้ายมือจะเป็นนาบัวคาเฟ่จ้ะ แล้วก็จะมีสวนอินทผลัมด้านขวามือจ้ะ สามารถแวะท่องเที่ยวได้เลยจ้ะ หมู่บ้านข้างหน้าเป็นหมู่บ้านบ้านท่าลาดจ้ะ นี่บ้านท่าลาดก็บ่ได้มีการก่อสร้างเนาะจ้ะ บนถนน 226 อุบลศรีเกษจ้า ก็เดี๋ยวเฮาก็จะไปเข้าเขตห้วยขะยุงแล้วจ้ะ เลยบ้านท่าลาดไป นี่ถ้าเห็นซุ้มประตูเมืองก็คือเป็นเข้าเขตห้วยขะยุงเลยจ้ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็ดีจ้ะ ข้าวเขียวเต็มข้างทางเลยจ้ะ ส่วนมาฮอดห้วยขะยุงเนาะจ้ะ ด้านซ้ายมือก็จะมีร้านขายผลไม้จ้ะ มีแตงโมไว้ให้ได้อุดหนุนจ้ะ แวะอุดหนุนกันได้เลยจ้า มาถึงห้วยขะยุงเนาะค่ะ อำเภอวาริน จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ ด้านขวามือก็จะมีปั๊ม ปตท. จ้า ก็เดี๋ยวอ้อมขอปิดคลิปตรงห้วยขะยุงนี่เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะ